ลายเส้นสองสองไม่เป็นความวุ่นวายเปลี่ยนทางกระดาษลายเล่นเล่นลอนที่ไม่ได้แม่งเลยเจ้าที่เข้าไปเข้ามาเยอะแยะมากมายการส่งรูปคุณ โอ้วันนี้โอ้วันนี้ <Ce -tractical music and>